สวัสดีค่ะ พบกับมาดามโอ๋ที่ดินสวยอีกคลิปนะคะ วันนี้นะคะมีที่ดินโฉนดนะคะ แปลงสวยๆติดถนนลาดยางค่ะ ใกล้อ่างเก็บน้ำอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมา ไร่ละ 480,000 บาทเท่านั้น แปลงนี้นะคะหน้ากว้างมากๆ บอกเลยคุ้มสุดๆค่ะ ที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลพังเทียมอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ถ้าเรามาจากถนนใหญ่สุรนารายณ์ข้างโรงเรียนพังเทียม ก็ตรงมาอย่างเดียวนะคะ ก็ไม่ต้องเลี้ยวที่ไหนเลยนะคะ มาแค่ 9 กิโลเมตรค่ะก็ถึงแล้วค่ะ แปลงที่ดินก็จะอยู่ติดถนนลาดยางเป็นแปลงมุมตรงนี้นะคะ ก็คือจะติดถนน2ด้านเลยนะคะ มีไฟฟ้าประปาพร้อมค่ะ ตรงที่เห็นทางด้านหลังตรงโน้นนะคะ หลังคานั้นก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะคะ สร้างใหม่หลังสวยๆเลยนะคะ แปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นแปลงมุมนะคะ คือติดถนน2ด้านนะคะ คือติดลาดยางตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าซอยตรงนี้ไปอีกนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยจะติดถนนหน้ากว้างมากๆถึง340 เมตรเลยนะคะ แล้วเข้าซอยไปทางด้านในเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นชุมชนค่ะ มีเพื่อนบ้านอีกหลายหลังคาเรือนเลยค่ะ เอกสารก็จะเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ มีเนื้อที่ 5 ไร่ จุดเด่นก็คือจะมีหน้ากว้างมากๆเลยนะคะ ติดถนนถึง 340 เมตรนะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์นะคะ แบ่งเป็นจัดสรรต่อก็ได้นะคะ ตามรูปแปลงที่เห็นเลยค่ะ ราคาขายนะคะ ไร่ละ 480,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ภายในพื้นที่นะคะก็จะแบ่งเป็นแปลงที่ทำไร่มันสำปะหลังนะคะ แล้วก็แปลงที่ทำนาค่ะ ทางด้านท้ายเนี่ยนะคะ ก็จะมีบ่อน้ำ1บ่อนะคะ สามารถซื้อไว้ปลูกบ้านทำสวน หรือว่าจะทำร้านค้าก็ได้นะคะ ใกล้ๆกันก็มีเพื่อนบ้านหลายหลังเลยนะคะทำเลของเราก็จะอยู่ปากทางเข้าหมู่บ้านค่ะ เดินทางเข้าออกก็สะดวกนะคะ แล้วก็เป็นถนนลาดยางมาตลอดเลยค่ะ เข้ามาจากถนนใหญ่สายหลักอย่างถนนสุรนารายณ์ 9 กิโลเมตร ไปตลาดสดโคกสวายก็จะมีทั้งตลาดเช้าตลาดค่ำก็ไม่เกิน 10 นาที ตรงนั้นนะมีของกินของใช้สะดวกทุกอย่างค่ะ แล้วก็อยู่ห่างจากโรงพยาบาลพระทองคำ 13 กิโลเมตร ห่างตัวอำเภอโนนไทย 20 กิโลเมตร ห่างในตัวเมืองโคราชจอหอ 39 กิโลเมตรนะคะ ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดต่อได้ที่คุณณภัทรตามเบอร์โทรที่โอขึ้นให้ทางด้านล่างเลยนะคะ หากต้องการให้โอรีวิวที่ดินแปลงไหนด้วยคลิปวิดีโอสวยๆนะคะ ก็ติดต่อโอได้ที่ 0837356591 หรือ Line @madameoh @madameoh อย่าลืมมีแอดทางด้านหน้านะคะ และอีกช่องทางหนึ่งค่ะ Facebook Messenger มาดามโอที่ดินสวยค่ะ ฝากติดตามช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูกด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆได้ก่อนใครสำหรับวันนี้โอคงจะต้องลาไปก่อนค่ะ เอาไว้พบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ แบบนี้ในคลิปหน้าค่ะ